สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องน้องใบเตยพารวยด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะพี่ๆค่ะ สนใจองค์ไหนโทรมาปิดได้เลยนะคะ หรือว่าแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ราคาองค์ละ สองร้อย บาทนะคะ พี่ๆส่งฟรีไม่มีปลายทางนะคะ มาชมองค์ที่หนึ่งกันเลยนะคะพี่ๆ องค์ที่หนึ่งนะคะ ลิงไม้แกะ องค์ที่สองนะคะ สมเด็จโต องค์ที่สามนะคะ ปิดตาไม่ทราบที่นะคะ พี่ๆค่ะ องค์ที่สี่นะคะ เต่าหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ๆ สวยๆทุกองค์เลยนะคะ พี่ๆค่ะ สนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะ องค์ที่ห้านะคะ เหรียญหลวงพ่อแช่ม องค์ที่หกนะคะ สมเด็จวัดระฆังค่ะพี่ๆ องค์ที่เจ็ดนะคะ รูปหล่อไม่ทราบที่นะคะ พี่ๆค่ะ องค์ที่แปดนะคะ รูปหล่อพระพุทธชินราช องค์ที่เก้านะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะพี่ๆ องค์ที่สิบนะคะ หล่อโบราณไม่ทราบที่ องค์ที่สิบเอ็ดนะคะ กิ่งโบราณ เอ้ย ขออภัยค่ะพี่ๆ กิ่งไม่ทราบที่นะคะ <laughs> ต่อไปองค์ที่สิบสองนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ต่อไปองค์ที่สิบสามนะคะ พระเนื้อผงไม่ทราบที่นะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่สิบสี่นะคะ พระเนื้อชิ้นไม่ทราบที่ ต่อไปองค์ที่สิบห้านะคะ รูปหล่อหลวงพ่อทบ ต่อไปองค์ที่สิบหกนะคะ รูปหล่อพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ๆขา สนใจองค์ไหนโทรมาปิดได้เลยนะคะ ราคาองค์ละสองร้อยบาท ส่งฟรีไม่มีปลายทางนะคะพี่ๆ แอดไลน์ทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเจ็ดนะคะ เหรียญกรมหลวงชุมพร ต่อไปองค์ที่สิบแปดนะคะ กิ่งไม่ทราบที่นะคะพี่ๆเลี่ยมสวยๆเลย ต่อไปองค์ที่สิบเก้านะคะ พระปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ๆ ต่อไปองค์สุดท้ายนะคะ องค์ที่ยี่สิบ หล่อโบราณ ปางประจำวันเกิดนะคะพี่ๆ มีแค่ยี่สิบรายการนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ องค์ละสองร้อยบาทนะคะพี่ๆขา ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องน้องใบเตยพารวยด้วยนะคะพี่ๆขา สนใจแอดไลน์มาได้เลยนะคะ โทรมาปิดได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ